ที่อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครครับเขาบอกว่าไปจับกุมอดีตกองกำลังก๊อตอาร์มี่นะครับล่าสุดเนี่ยเขาบอกตั้งแก๊งมาเฟียอุ้มฆ่าหนุ่มชาติเดียวกันชาวเมียนมาเอาไปซ้อมจนสลบจนกระทั่งเสียชีวิตแล้วก็นำศพเนี่ยไปทิ้งที่บ่อกุ้งที่แม่กลองนะครับ โดยตำรวจได้มีการจับกุมตัวผู้ต้องหาทั้งหมด5คนนะครับทั้งหมด5คนเนี่ยสัญชาติเมียนมาแล้วก็หนึ่งในนั้นก็เคยเป็นอดีตกองกำลังกลุ่มก๊อตอาร์มี่โดยของกลางก็มีทั้งรถเก๋งรถกระบะนะครับไปจับได้ที่อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีสืบเนื่องจากเมื่อวันที่2มิถุนายนเจ้าหน้าที่สภ.กระทุ่มแบนได้รับแจ้งบอกว่ามีชาย5คนเนี่ยบุกไปอุ้มตัวนายมิงอ่องหรือนายโจกูเป็นชาวเมียนมาที่ห้องเช่าแถวตลาดนัดคุณยายที่กระทุ่มแบนสมุทรสาคร แล้วก็เอารถยนต์ของผู้ตายเนี่ยไปด้วยนะครับ จากนั้น ช่วงสายของวันที่2มิถุนายนได้รับแจ้งเหตุนะครับ บอกว่าไปพบศพลอยน้ำอันนี้คือตอนที่ นำตัวผู้ตายเนี่ยนะครับขึ้นรถไป แล้วก็ไปพบอีกทีนึงเนี่ย พบศพลอยน้ำอยู่ที่บริเวณลำรางสาธารณะในพื้นที่ตำบลบางจะเกรงอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงคราม เมื่อตรวจสอบมีสภาพบาดแผลฉีกขาดที่บริเวณคอด้านหน้าหลอดลมขาดแล้วก็มีแผลที่บริเวณเหนือคิ้วขวาแล้วก็เหนือริมฝีปากขวานะครับ จากการตรวจสอบพบว่าเป็นบุคคลคนเดียวกับที่ถูกอุ้มมาจากพื้นที่กระทุ่มแบนแล้วก็มาเจอเป็นศพอยู่ที่สมุทรสงคราม ต่อมาทางตำรวจได้มีการสืบทราบว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยกำลังเตรียมหลบหนีออกนอกประเทศตามช่องทางธรรมชาติก็ได้จับกลุ่มเอาไว้ได้ที่ทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี จากการสอบสวนกลุ่มผู้ต้องหารับสารภาพบอกว่าได้ร่วมกันอุ้มนายโจกูเนี่ยออกจากพื้นที่อำเภอกระทุ่มแบนจริงเพราะมีความแค้นใจที่ผู้ตายเคยข่มขืนภรรยาของหนึ่งในกลุ่มผู้ก่อเหตุจึงได้มีการจับตัวขึ้นรถและก็พาไปทำร้ายร่างกายตลอดทางจนสลบในรถ จากนั้นหนึ่งในผู้ต้องหาได้ลงมือฆ่าปาดคอในมิวแล้วก็นำศพเนี่ยไปทิ้งที่บ่อกุ้งที่สมุทรสงคราม นี่นะฮะ ส่วนรถของผู้ตายเนี่ยเอาไปทิ้งที่จังหวัดเพชรบุรี เรื่องนี้ทางตำรวจก็บอกว่าเนี่ยยังไม่ตัดประเด็นอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นประเด็นทั้งเรื่องชู้สาวเรื่องขัดผลประโยชน์กันเองในกลุ่มของแรงงานข้ามชาติจากการตรวจสอบประวัติเบื้องหลังของคนกลุ่มนี้พบว่ามีบางคนเป็นอดีตนักฆ่าซึ่งอยู่ในกลุ่มก๊อตอาร์มี่มีความเชี่ยวชาญในการใช้อาวุธและการฆ่าคนนะครับและมีพฤติการที่เป็นภัยต่อสังคมด้วยการตั้งแก๊งมาเฟียต่างด้าวเพื่อหวังขยายอิทธิพลและขยายอำนาจในการเรียกรับผลประโยชน์จากคนกลุ่มเดียวกันทางตำรวจก็บอกต้องปราบปรามให้สิ้นซากเดี๋ยวจะมีการขยายผลต่อไปนะครับเห็นบอกว่าผู้ต้องหายังหลบหนีอีก4คนนะฮะเดี๋ยวจะเร่งติดตามตัวนะครับ
ครับ